โอวัลตินกันค่ะเพื่อนๆ อืม อืม อร่อย มากินอาหารเช้าด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้แกไปซื้อมาจากข้างนอกค่ะ พาลูกสาว คุณสามี <laughs> พาลูกสาวไปไปหาหมอแล้วก็เลยซื้ออันนี้มา นี่เป็นขนมปังข้าวไรย์โฮลวีตนะคะ อันนี้คือหมูดิบนะคะ คล้ายๆแหนมเราอันนี้แหละค่ะ แต่ว่าเขาใส่เกลือพริกไทยแล้วก็เม็ดมัสตาร์ด เราก็จะกินกันอย่างนี้ ปกติเขาจะใส่เนยเข้าไปด้วย แต่ไม่ไม่นิยมใส่เนยค่ะ ก็จะใส่อย่างนี้ไปเลยนะคะก็กินแล้วก็รสชาติคล้ายๆแหนมนี่แหละแหนมยังไม่ได้นะแหนมบ้านเราที่ยังไม่เป็นนะฮะ คล้ายๆกัน
You don't put salt and pepper first?
No, it's okay. No need pepper and salt.
Go.
It's about right. ชอบใส่หัวหอมเยอะหน่อยค่ะ มากิน Sandwich ด้วยกันค่ะ Let's enjoy breakfast. อ๋อ <laughs> ลูกสาวมองแม่ยิ้มใหญ่เลย